หวัดดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับผู้สาวทบเนาะค่ะ ผู้สาวทบก็สิมาเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้สิแกงหมูค่ะ นี่ค่ะ หมูใส่ฟักทองค่ะ ใส่โหระพาค่ะ ไอ้ก่อนอื่นสิบอกเครื่องปรุงค่ะ ก็เอาหมูได้หมูมานี่ค่ะหมูติดมันแซ่บค่ะ เอามาหั่นหั่นหั่นแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวหมักซีอิ๊วขาวไว้ค่ะจักประมาณสิบนาทีเนี่ยค่ะซีอิ๊วขาวเนาะค่ะกับฟักทองนี่ค่ะฟักทอง ผลิตภัณฑ์ของบ้านบ้านเฮาค่ะเนี่ยปอกเปลือกออกก็มาหั่นค่ะก็มีโหระพานี่ค่ะใบโหระพาพริกสดค่ะนี่ค่ะไอ้ไอ้ใบมะกรูดหั่นใบมะกรูดนำค่ะมีผงมีน้ำตาลค่ะน้ำตาลผงชูรสค่ะกะทิรสดีเกลือพริกแกงนี่ค่ะพริกแกงใส่พริกแกงนำเนาะค่ะพริกแกงก็เอาปรุงไอ้ซื้อมาก็มาปรุงเอาค่ะก็มาเฮ็ดเพิ่มน้ำปลาน้ำปลาค่ะแล้วค่ะตอนแรกนะคะเดี๋ยวมาที่เตาก่อนเนาะมาที่เตาก่อนนี่สิเฮ็ดใส่กระทะนี่มาที่เตาก่อนเนาะเอาน้ำมันไอ้ก็เอาน้ำมะพร้าวใส่ซะก่อนกะทิใส่ซะก่อนค่ะกะทิค่ะใส่กะทิซะก่อนเนาะใส่อีกจักน้อยก่อนแต่บ่ต้องมันหลายค่ะใส่ประมาณสามช้อนพริกแกงนี่ค่ะพริกแกงหอมหอมพี่น้องผสมกัน เนี่ย เฮ็ดให้พริกแกงมันสุกซะก่อนค่ะ จานนั้นพอพ่อใส่มาอีกเลย นี่จ้ะ อืม ใส่หมูลงไปค่ะใส่หมูลงไป เอาหมูลงไป จะให้มันค่ะ วันนี้ใส่รสดี ต้องดีไปนิดนึงค่ะ ใส่มา ประมาณช้อนหนึ่งค่ะ ช้อนหนึ่ง เกลือ ครึ่งช้อน น้ำตาล ช้อนหนึ่ง ผงชูรสค่ะแล้วแต่จะใส่เด้อ ไม่ใส่ก็ได้ ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใบมะกรูดใส่ก่อนให้มันหอม เนี่ยหมูสุกแล้วค่ะ เอากับเพิ่มน้ำ เอ้ยลืมใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาก่อนเนาะ ใส่บักอื้อลงไปค่ะ ให้เดือดก่อนเนาะจั่งมาเบิ่งอีกทีค่ะ เดือดแล้วเนาะค่ะ ใส่ บักพริกค่ะพริกสดลงไป เพิ่มสีสัน ผัก ผักโหระพา หอม ก็สุกแล้วเนาะค่ะก็สิให้พี่น้องเบิ่ง ตักให้พี่น้องเบิ่ง หอม เอาไปแกงกินเด้อค่ะ แซ่บ แกงบ้านๆเฮานี่ล่ะแกงใส่กะทิ นี่ค่ะ ก็ได้เวลาไปกินข้าวแล้วเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่ช่วยกดติดตามผู้สาวทบค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะหวัดดีค่ะ